สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหลาวเงินเมืองยางนะคะ วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกทุกๆคนนะคะ คือ ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ตื่นเต้นมากๆนี่คือยังไงถูกหวยหรือว่าอะไรนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ไม่มีถูกหวยหรือว่าได้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นที่ วันนี้น้องหลาวเงินมีแขกนะคะ มีแขกมาพักที่บ้านแบบว่า ไม่รู้ว่าจะพักนานแค่ไหนนะคะ เหมือนเหมือนบ้านเราเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะคะ คือ เออ เขามา มาเที่ยวแหละ คือเขามาเที่ยวแหละ ตั้งใจมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าอ่า เออเฉลยเลยก็แล้วกัน
เฮ้ย
ก็คือ
ยังไม่เฉลยเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
<laughs> เออได้ยินเสียงแล้วนะคะ ว่าเป็นใคร
<laughs> เจ๊
<laughs> นี่นะคะ พี่บัวฟองนะคะ โอ้โหสวยเลย
ใช่เพิ่ง ไม่ใช่เพิ่งถอดเสื้อผ้าอยู่เออน้องหลาวเลยเฉลยเลยอ่ะเฮ้ยยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ คือเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะคะ คือแบบว่ามาเซอร์ไพรส์น้องหลาวเงินคือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์นะคะ
โอ้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์น้องหลาวจะ
ใช่
อะไรขนาดนั้นเอ้ยอะไรขนาดไหนไม่ใช่อะไร
ไปดู ไปดูในเอ่อในช่องพี่บัวฟองนะคะ คลิปที่พี่บัวฟองมาเซอร์ไพรส์น้องหลาวเงินอะเซอร์ไพรส์
ค่ะ อืมใช่จะแบบว่า
เออ เดี๋ยวพูดไปเซอร์ไพรส์ไม่ใช่นะคะเซอร์ไพรส์
ใช่เซอร์ไพรส์
เออนั่นแหละพูดไม่ชัดอยู่แล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็คือมาทำไม
คิดถึง
อืมสายตานี่ก็ คิดถึงว่ะไม่ <laughs> คือสายตาแบบนี้เหรอคะที่บางคนบอกว่าคิดถึงนะ
จะตอบยังไงดีแย่ อืม
เออ จะมากี่วัน
ก็ประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
เออหนึ่งปี
ได้ เลี้ยงไหวไง
<laughs> เฮ้ยคนคนแบบได้
<laughs> ได้
<laughs> ได้
ได้ <laughs> นะคะ ก็คือ โอ้สนุกสนานกัน เมื่อวานตื่นเต้นมีความสุขมากที่พี่โอฟองมานะคะ คือเขาไม่ได้มาประมาณสามปีแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็รอดูนะทุกคนคือน้องจะเอาระเบิดมาปล่อยบ้านน้องหลาวหรือเปล่า
โอ้ย นะ
<laughs> ปึ้ง
ระเบิดมาปล่อยไม่ได้นะคะ
<laughs> ใช่ก็จะแบบว่าถ้าน้องน้องบัวฟองมานี่แบบไม่มาธรรมดาแน่นอนอ่ะ เธอดูไว้
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวถ้าเอาระเบิดมาปล่อยนี่คืออยู่บ้านไม่ได้แล้วนะ
ก็ไปอยู่เชียงตุง
<laughs> แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ คืออ่ายังไงอะ เขา <laughs>
มาเชียงตุงทั้งทีจะจะแบบว่าเอ้ยมาเมืองยาง
มาเมืองยาง
ทั้งทีต้องแบบว่าต้อนรับอย่างดี
ได้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
<laughs> โอเค
ต้องเลี้ยงเลี้ยงอย่างดี ต้องเลี้ยงเนื้อเนื้อเนื้อนะคะ พี่บัวฟองอ่ะ คือเลี้ยงผักไม่กินนะคะ
ใครบอก
<laughs> ต้องเลี้ยงเนื้อ
กินอยู่แต่ต้องมีเนื้อนิดนึง
นั่นไง นั่นไง
<laughs> ไม่ไม่ใส่เนื้อก็เอาน้ำเนื้อทำก็ได้ ต้องมีเนื้อ
อ๋อเหมือนเหมือนต้มต้มเนื้อกระดูกอะไรเงี้ยมันมันเป็น
ต้มกระดูกเหรอ โอเค
<laughs> กระดูกหมูกระดูกอะไรเงี้ยไง ใช่
อ่า
แล้ววันนี้อยากไปไหน
อยากไปเที่ยวทั่วโลกเฮ้ยเที่ยวทั่วเมืองยาง
<laughs> แป๊บเดียวก็ทั่วแล้วหนึ่งนาทีคุณก็ทั่วได้แล้ว <laughs> เออ
เนาะ ก็อยากจะกินอะไรแบบ อะไร เปรี้ยวปากเอ้ยไม่ใช่สิ
เปรี้ยวปาก
คือคือยังไงอะของกินที่แบบว่าเชียงตุงไม่มีอะแล้วก็มีแล้วก็จะแปลกนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยอยากกินแบบนี้มีไหม
มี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 เดี๋ยวพาไปร้านหนึ่ง
เหรอ เหรอ
อืม
มีด้วย
อืม ก็เคยบอกอยู่เคยบอกตอนอยู่เชียงตุงว่าแบบว่าถ้าเมืองมาเมืองยางเดี๋ยวจะพาไปกินนี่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 นะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเออใช่เดี๋ยวจะพาไปนั่นเลยไปร้านนั้น
โอเคจะเป็นอะไรดื้อไม่รู้นะเนี่ย
ใช่จะเป็นอะไรต้องรอไปดูนะคะว่าคืออะไรที่เชียงตุงไม่มี
อืมมีด้วยเหรอเออไปตามไปดูอยากกินแล้ว <laughs> โอเคอยากกินแล้วไปเลยเลยค่ะ
เออนั่นแหละตามไปดู <laughs> ตามไปดูกันนะคะ ค่ะ
ไปเลยค่ะ
เขาเปิดร้านอยู่หรอเปิดเปิดทุกวันเนี่ย
มีคนเข้าออกภาษา
ก็แล้วแต่ว่า ของวันแน่ต่อคนมีคนก่อน มันมี
จ๊ะเอ๋มาถึงแล้วไป ตามไป ไปดิไป ไปก่อน ไม่ตอนเช้าเนาะ
ตรงไหน
ฮะก็ข้างใน เห็นใช่ไหม
<laughs> นั่งก่อน
นั่งก่อนนะคะเออร้านสวยร้านดุมากเลย มีไหนเด็กเสิร์ฟออกมาแล้ว
นี่นะคะมาถึงร้านแล้วร้านอ่องกระป่านะคะคือแบบว่าร้านหรูมากพาพี่บัวฟองมา
อืม แฟนอันไหนอะที่บอกว่า
ยังไง
อันไหนอะที่บอกว่าแบบว่าจะกินจะชวนมากินไง
อารุมาลาจออ๋ออารุมาลาตก
อารุมาลาตกอ่ะ มีแต่อารุมาลา อารุมาลาโจยนะที่ที่มีอ่ะแต่อารุมาลาตกนี่คือไม่ได้กินไม่เคยกิน
ก็คือเฟรนช์ฟรายแหละแต่ว่าอันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายมาล่า แล้วก็เธอจะกินอะไรอีก
ว่าส้มตำอ่ะ
อืมไม่ส้มตำไม่กิน
ไม่กินเหรอ
ก็เอาที่เธอแบบว่าไม่เคยกินไงเจ๊เชมาลาถึงได้กิน
อ๋อ เออยังไม่เคยกิน
เจ๊เชมาลาตะปวย
ยังไม่เคยกินเดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนไม่เคยกินไม่เคยอะไรจะแซน ไม่ไม่น่าจะไม่อร่อย เซตาตกโน แป๊บนึง
มาสองคนเธอกินให้หมดนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่ก็ไม่
งาตกโท
ไม่ตกตกเลย
อ๋องางาตกตกเออ
อันนี้คืออะไร ยังไม่เคยกิน แล้วเราก็สั่งด้วยสิว่าอันไหนอันไหนที่แบบว่ามาร้านนี้แล้วกินประจำอ่ะ
ก็คือเมื่อกี้สั่งไปแล้วไงสองอย่างเนี้ย
อ่ะ
คือละสองอย่างที่สั่งไปคือแบบว่าละมาต้องได้มาต้องกินอ่ะ
กินกินข้าวแล้วลืมเฮ้ยเรายังไม่ได้กินข้าวเลย
เอาเข้ามาได้
เอาข้าวมา
ทำมินตะปวย
ไม่ได้กิน
ปวยเต เนี่ยทำไม
โอเค ได้แล้ว
เดี๋ยวพาไปโชว์
โอ้ เออพาไปชมบรรยากาศเหรอ
ใช่ข้างบนมีข้างบนอีกไปอืม
อ๋อเหรอ อือไปดูไป
ก็คือเด็กๆเข้ามาเรียนเอ่อหนังสือจีน แต่ว่าเรามันเป็นร้านอาหารนะคะคือแบบว่า สำหรับยังไงอะ คือ เอ่อจะแต่งงานก็มาจัดที่นี่ได้ไงนี่ขึ้นบันไดทางนี้ เออ
โอ้
ก็คือเขาที่เอ่อเขาจะแต่งงานก็คือแบบว่าตรงนี้นะคะถ้าเราอยากแต่งงานจัดงานในร้านอ่ะคือจัดในนี้ได้เลยคือกว้างมาก ตอนนี้เขาทำความสะอาดนะคะ เรายังเข้าไปไม่ได้ โอ้โห
ตามมาใครเป็นผู้คนเมืองยาง
ดูสูง ดูสูงเลย
เหรอ
อืม
อ๋ออันนี้มันจากข้างบนเนาะ
ใช่ในบรรยากาศข้างบน คือข้างบนเขาจะขายปิ้งย่างไงตอนกลางคืน อันนี้สำหรับ
ตอนกลางคืนเปิดเหรอ
เอ่ออันนี้สำหรับตอนกลางคืนจะเป็นปิ้งย่าง
อ๋อ ปิ้งย่างอย่างเดียวหรือว่าหมูกระทะ
แล้วก็ หมูกระทะหมูกระทะก็มี ฮอตสปอตก็มี
โอ้ โอเคนะคะตอนนี้ดูบรรยากาศข้างล่างนะ
เมืองยาง ข้างหลังนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนที่น้องหลาวเงินอยู่ที่เรียน ตอนนี้
แล้วก็ถ่าย ค่ะ คิดว่าถ่ายรูป
ค่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลย
รอของอยู่นะคะ
ตอนนี้คือรอของกินอยู่นะคะ ทางร้านเอ่อยังไม่มียังไม่มีลูกค้านะคะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
มีเราสองคน มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่
คือมากินข้าว มาสองคน
เดี๋ยวรอ
คือร้านหรูมาก รอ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 กับอ่ารอกับข้าว รอกับข้าวก่อนนะคะ ง่วง ง่วง นี่นะคะมาถึงแล้ว อ่า เฟรนช์ฟรายมาล่านะคะ เฟรนช์ฟรายมาล่าอาลูมาลาจอ หนึ่งอย่างแล้วก็สั่งข้าวมาจานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งสองอย่าง เป็นไงกลิ่นมันยังไง
<laughs> ไม่ได้กิน
เหรอ
หอมมาก
เออไม่ได้กินแล้วรู้ได้ไงว่าหอม เอ๊ะ
เริ่มชิมเลยนะ
โอเค โอเค ถึงแล้ว
มาถึงแล้วจะลองชิมคนแรกเลยนี่คือครั้งแรกนะคะ เป็นยำใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ยำ
อร่อย อันนี้สะระแหน่เหรอ ต้นสะระแหน่
ใบสะระแหน่นะ
ใบสะระแหน่สะระแหน่ สะระแหน่ มันหอมต้นนี้ด้วยแล้วก็อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
อืมเห็นไหม บอกแล้วว่านี่คือแบบว่า คือแบบว่า signature ในร้านเขาเลยคือแบบว่าอร่อยที่สุดนะ
อร่อยที่สุดในร้านเหรอ
คือมาต้องสั่งอ่ะ ไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าน้องหลอกเงินอ่ะจะติดจะติดอันนี้มากนะ ถ้ามาคือคือต้องสั่งถ้าไม่ได้สั่งคือไม่ไม่ได้นะคะ
อืม อร่อยมากๆเลย
อร่อยจริงกินกับข้าวก็ได้นะ
ใช่
รู้สึกว่าวันนี้เขาจะทำมาอ่อนอ่อนนิดนึงสำหรับพริกมันนะ
อ๋อมันไม่แซ่บเหรอเนี่ย
อืมมันไม่มันไม่ค่อยแซ่บ
อืม นี่คือแบบกินอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะรู้นะ
เฟรนช์ฟราย
อารู้อารู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันฝรั่ง
อืมมันฝรั่งเหรอ กินมันฝรั่งที่อร่อยที่สุดนี่อันนี้แหละ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยจนแบบว่า ไม่อยากพูดเลย
<laughs> มันอร่อยจริงอ่ะทุกคนคืออร่อยจริงๆ ไม่ได้ขี้โม้นะ อยู่เมืองยางแล้วแบบว่าอร่อยอร่อยไม่ใช่ คือให้คนเชียงตุงมาชิมดูก็บอกว่าอร่อยจริง
ใช่ คือติดใจแล้วเนี่ย
อืม อยาก
มาเรียน
อยากมาเป็นพนักงานเขาแล้วก็ขโมยสูตรนี้ <laughs> ใจร้าย
ไม่ใส่อะไรคือแบบ ที่ไม่ออกเลยเนาะ
อืม มันอร่อยอ่ะ
มันคือแบบบอกไม่ถูกเลยว่าใส่อะไรลงไปอ่ะ
มันจะมีพริกหม่าล่านะ แล้วก็เขาจะใส่อันเนี้ยถั่วลิสง แล้วก็มันหอมใบเนี่ย เรียกมันเป็นหอมหลวนนะอะไรสัง
มีพริกมาล่าเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาใช้พริกหม่าล่ามันยี่ห้อไหนนะ
ไม่ใช่พริกมาล่า มันคือผัดพริกอ่ะ
แต่มันหื้นๆเหมือนเหมือนหม่าล่านะ
ใช่ ดูไม่ออกเลยคือแบบบางครั้งถ้าเรากินอะไรเราจะรู้รสชาติเนี่ยเออว่าใส่อะไรลงไปบ้างแต่อันเนี้ย
ใช่แต่อันนี้เราไม่รู้
มันเยอะแค่นี้เลยอ่ะ ชอบชอบ
ชอบชอบ <laughs> พูดได้คำเดียวชอบชอบ
ชอบชอบมาก เดี๋ยวเราลองของกินอันต่อว่าเป็นอะไร
อืม สั่งมาสองอย่างเพราะว่า
ว่ามาสองคน
อืมมาสองคนตัวกินไม่หมดนะคะ ถ้าสั่งเยอะ
ใช่ ทีนี้ก็แบบว่า จะกินให้หมด ห่อกลับบ้าน
ห่อกลับบ้านห่อได้
ห่อกลับ
อืม ถ้ากินไม่หมดห่อกลับบ้านได้
เดี๋ยวไม่หมดก็ห่อกลับบ้านนะคะ
อืม
โอเคตามไปดู ของกินต่อนะคะ
อ่า เออ ใช่ ตามไป อีกเมนูหนึ่งนะคะ
อืม
นี่นะคะ มาอีกอย่างหนึ่งแล้ว อ่า เจ๊เชฟมาลาก็คืออะไรอะ ตีนไก่มาล่า ใช่ ตีนไก่มาล่า
จะลองชิมดูนะคะ
เหมือนยำนะ
ชิมสิ
โอเค มาอีกอย่างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลอง ชิมดู ชิมดูเลย เดี๋ยวน้องเอ๋บอกว่าจะชิมดูแล้วแบบกินบ่อยแล้วนะคะ คือตีน
อืม
คือตีนไก่มันอาจจะบอกว่า เอาเข้าปากก็คือเอากระดูกออกมา <laughs> เอากระดูกกระดูกออกมาได้ละ
ใช่ก็คือแบบรสชาติมัน ไม่เหมือนเหมือนมาม่าอยู่แต่ว่ามันยังไงอะ มันจะออกแบบ ไปอีกอย่างหนึ่งอ่ะอืม
เหมือนเหมือนไม่เคยกิน
มันแบบว่า เออ
ที่ไหน
ก็คือ
<coughs> ก็คือเขาเป็นจีนไง จีนทำอ่ะ
อืม กินทำก็ออกมาเป็นแบบมาล่าที่ไปกินเมืองแผนน่ะ
มงแพนเออใช่ใช่ใช่
อืม มันจะออกแนวนี้ มันติดจีนน่ะทุกคนแต่ตอนนี้ไปไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เขาปิดหมดเลยอ่ะเมืองยางก็เมืองยาง แบบนี้
ใช่ อร่อย โอเค
ขออนุญาตเอากระดูกออก
คือมันเปื่อยอะ เนื้อตีนไก่อะพอถ้าตีนไก่มัน
ใช่ไม่ต้องเคี้ยวแบบนี่นะ
มันไม่ต้องไปอะไรเลยคือเอาเข้าปากก็มันละลายไปหมดแล้ว
นี่น่าจะอันเนี้ยมันไม่ใช่ตีนไก่ที่แบบว่า เอิ่มอันที่เขาขายในตลาดเนี่ยมันไม่ใช่นะ คิดว่าแบบว่ามันแบบว่า เป็นถุงมาเลยอะ
อืม ตีนไก่
รสชาติมันไม่เหมือนตีนไก่ของเราอะ
คือเขาเหมือนเหมือนเขาหมักไว้ไง
ไหน
ไม่ คือเขาจะทำไว้ไงเขาก็เหมือนสมมติใช่ไหม เขาซื้อมา
ไม่ใช่จะทะเลาะกันละ
เขาว่า
อีกคนว่าไปอันนี้อีกคนไปอันนี้จะต่อยกัน
<laughs> ไม่คือเขาบอกว่าเขาจะซื้อมาแล้วก็ทำไว้เลยไงทำเก็บไว้อะ
อ๋อ
มันจีนอ่ะเขาจะทำของเขาจะเก็บของเก่งอืมเหมือนดองไง
มันเหมือน เออมันเหมือนแบบดอง เออเหมือนดองอะ
คือเขาจะทำเป็นนะแบบเนี้ย เขาก็จะทำทำไว้ไงแล้วถ้าถ้าลูกค้าเข้าร้านก็คือแบบว่าถ้าสั่งอันนี้คือถ้าสั่งอันนี้มันจะนานไงคือเราต้องต้มตีนไก่ให้มันเปื
เปื่อ่ย
อยๆอ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันแบบแป๊บเดียว
ใช่ มัน
ก็มาแล้ว
อืม ก็คือเขาทำไว้แล้วไง มัน <clears throat> มันต้องต้มไว้ก่อนอ่ะพอตีนไก่
อืม
เคยไปกินที่ร้านเพื่อนอยู่เพื่อนก็คือแบบว่าถ้าจะกินก็คือต้องสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนอะไรเงี้ย เขาจะต้มตีนไก่ไว้ถ้า
อ๋อ
เศรษอันช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีไงเขาจะทำไหมมันก็กลัวมันเสีย แต่ถ้าแบบ
อืม
บ้านเมืองดีก็คือแบบมันจะขายได้มันจะขายดีทุกวันทุกวันอยู่แล้วไง
ก็ว่า
อืม
คิดว่าเขาแบบว่า
คือคือเมื่อโอ้ยวันก่อนอะ เคย เคยสั่งนะแต่ว่าเขาบอกว่า เขาไม่ได้ทำไว้เพราะว่าอาจจะรอนานหน่อยอย่างเงี้ย
อืมโอเค
สายเข้า สรุปตอนนี้คือ เริ่มอิ่มแล้วนะคะคืออิ่มแล้วอะกินไม่หมด
ไม่ใช่อิ่มอิ่มมากเลยอะ น้องหลาวอ่ะเป็นคนที่แบบอยู่แล้วกินกินเล่นเล่นกินกินเล่นเล่นแบบเนี้ยได้แต่น้องอ่ะถ้าอิ่มก็มันคือแบบใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าใส่มันก็แบบเหมือนเคยบอกที่กินมาม่าไง
อืม
นั่นอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ก็เป็นแบบเนี้ย ก็ดูว่า นี่ทุกคนเพิ่งสั่งมาเองกินแค่นิดเดียวเองนะคะ เราจะห่อกลับบ้านนะคะ
อืมเราจะห่อกลับบ้านเอาไปเลี้ยง เอาไปให้ญาติที่บ้านนะคะ
ญาติ คุณป้าคุณพี่ค่ะ
พี่ชายพี่บัวฟอง
คุณป้าคุณพี่
อืม
นะคะหลายคน
อืม
อยู่ที่บ้าน จริงๆอ่ะก็ตอนนี้ก็แบบว่าอิ่มแล้วเราเรียกเขามาเลย
ก็คือมาเช็คบิลไง
อืม
อาโก
ไม่เลี้ยง
อ๋อ
อืม อืมทดสอบเสียงหน่อยสิให้กล้อง
อาโก ใช่ไหม
เสียดาย เขาไม่มีถ้วยเล็กๆไงคือแบบเรามากินสองคนแล้วก็ได้อยากกินสองอย่างแบบเนี้ยเนาะก็เลยแบบว่า
อยากกินสองอย่าง
สั่งมาทั้งสองอย่าง
คือ โดยความที่เราแบบว่าอยากกินมากๆคือแบบว่าเรากินเรากินของกินมาก่อนแล้วไง เราคิดว่ามันจะหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่หมดไง
ใช่
ก็กะคิดอยู่แล้วว่าจะไม่หมดแต่ว่ากะจะเอากลับไปฝากคนที่บ้านอยู่นะคะ อาเซ มาพูดกันไปแล้วห่อถุง
เออ
นะ นี่
เหมือนเดิมเหมือนใหม่ๆ
<laughs> เหมือนใหม่ๆใช่เรากินไปนิดนึงนะคะ
<laughs> เหมือนเราซื้อแล้วก็เอาออกไปนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปฝากคนที่บ้านกันเลยค่ะ
ค่ะไปตามไปดูนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่เอ่อพาสาวเชียงตุงไปอ่าไป ร้านหรูที่สุดในเมืองยางนะคะ แล้วก็ไปชิมของกินที่แบบว่าเมือง
ค่ะ แปลกที่ยังไม่เคยกินอ่า
เชียงตุงไม่มี เมืองเชียงตุงยังไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาบ้าน
อ่า
เข้าบ้านแล้ว
คือ ตอนนี้อ่ะไม่ใช่คือเมื่อกี้อะเราไปกินใช่ไหมคือ
อืม
มันคือแบบแปลกที่แบบว่าไม่รู้รสชาติว่าเขาใส่อะไรบ้างแบบนี้เลยอะ <laughs> อร่อยมากคือแบบพูดไม่ถูกเลยกินแบบ
คือมัน เออ อร่อยจริง
กิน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 นะคะแต่อันสุดท้ายนี่คือเป็นมาล่าเองเนาะก็เคยกินค่ะแต่ว่าอ่าเฟรนช์ฟรายนี่ไม่เคยกิน
อืมมาล่า นั่นไงเฟรนช์ฟรายไม่เคยกินจริง
สักครั้งเลย
ติดใจไหม
ติดใจ
ต้องลอง
ไปไหม
แบบว่า
<laughs> ไปไหม <laughs> แต่ว่าครั้งนี้นี่เนี่ยจะไปไปแล้วก็ไปกินที่แบบว่าเราอยากกินเองเนาะเพราะว่าเราไปสั่งสองอย่างนี้กินไม่หมดต้องอืมเอากลับบ้าน
<laughs> ไปก็ อืม ใช่ เอากลับบ้านนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น้องหลาวเงินกับพี่บัวฟองก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เออรอติดตามดูด้วยว่าเราจะไปไหนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ